สวัสดีค่ะ เด็กๆกลับมาพบกับครูนิดและเจ้าตาโตอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ในวิชาภาษาไทยเราจะมาเรียนกันเรื่องคำอักษรนำค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ร้องเพลงเมื่อวานนี้นะคะ อักษรนำอักษรนำอย่างสนุกสนานแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนกันค่ะว่าคำอักษรนำนั้นเป็นคำลักษณะอย่างไรและอ่านอย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนพร้อมๆกับเจ้าตาโตกันเลยค่ะ สำหรับคำอักษรนำนะคะ อักษรนำคือพยัญชนะต้น2ตัวเรียงกันผสมด้วยสระเดียวกันนะคะ ซึ่งอักษรนำแบ่งออกได้เป็น2ลักษณะคือ 1. อักษรนำพยางค์เดียว และ 2. อักษรนำ2พยางค์สำหรับวันนี้ครูนิดจะพาเด็กๆไปเรียนเกี่ยวกับอักษรนำที่มีพยางค์เดียวนะคะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ สำหรับอักษรนำพยางค์เดียวนะคะ จะแบ่งออกเป็นคำที่มีหอหีบนำและคำที่มีอนำยอค่ะ เหมือนเพลงที่เด็กๆร้องไปนะคะ อักษรนำ อักษรนำ เด็กๆจำตัวนำสองตัว 1ออ่าง 2หอหีบ อยู่หน้าใครไม่ออกเสียงมัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันค่ะ สำหรับคำที่มีหอหีบนำนะคะ หอหีบจะนำพยัญชนะ8ตัว เหมือนในเพลงที่เด็กๆได้ร้องไปว่า หญิง หยิบ แหวน หรู หนี หมี เหงื่อ ไหลนะคะ ซึ่งพยัญชนะ8ตัวที่หอหีบไปนำนั้น เราจะท่องจำง่ายๆว่า หอนำต่ำเดี่ยว นั่นก็คือไปนำอักษรต่ำเดี่ยววิธีการท่องจำอักษรต่ำเดี่ยวที่เด็กๆเคยเรียนไปก็คือ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆไปดูว่าหอหีบนำต่ำเดี่ยวนั้นมีคำว่าอะไรและออกเสียงยังไงบ้างนะคะ สำหรับคำที่มีหอนำจะมีหอนำงอนะคะ เริ่มจากหอนำงอค่ะ หอนำงอ เราจะไม่ออกเสียงว่างอนะคะ เมื่อมีหอหีบมานำ เด็กๆจะออกเสียงว่าหงอ หอนำงอเป็นตัวหงอ ยกตัวอย่างเช่น หองอเอา เหงา หองอแอนอ แงน หองออุดอ หงุด หองออิดอ หงิด หงุดหงิด หองอเอือเหงื่อไม้เอกเหงื่อนะคะ นี่คือหอนำงอ สำหรับตัวอื่นๆที่หอหีบไปนำก็จะออกเสียงแบบนี้นะคะ หอนำยอ ยอผู้หญิงนะคะ หอนำยอเป็นตัวหยอนะคะ จะไม่ใช่ยอนะ เมื่อมีหอนำจะออกเสียงเป็นหยอ เช่นคำว่า หญิง ใหญ่ หญ้า ต้นหญ้านะคะ ไม่ใช่คุณย่า ต่อไป หอนำนอนะคะ เป็นตัวหนอ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า เหนื่อย หนาว หนวด หนอน เหนือ ต่อไปค่ะ หอนำมอ หอนำมอออกเสียงว่า หมอ ยกตัวอย่างเช่น หมด หมวก หมา หมอ ใหม่ หม้อ ไปดูกันต่อค่ะเด็กๆ ต่อไปมาดูหอนำยอ แต่เป็นยอยักษ์นะคะ หอนำยอเป็นตัวหยอ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า หยก หยด น้ำหยด หยิบ หยอก พี่กับน้องหยอกกัน หยุด ต่อไป หอนำรอ เป็นตัวหรอ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า หรือ หรูหรา จิ้งหรีด ขี้เร ต่อไปไปดูหอนำลอลิงกันค่ะ หอนำลอ เป็นตัวหลอ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า เหลือ เหลือง โหล หล่อ หลับ ไหล ต่อไปไปดูหอนำวอแหวนกันค่ะ หอนำวอ เป็นตัวหวอ ยกตัวอย่างเช่น หวัง หวัด หวาน หวุดหวิด ไหว้ ไปดูกันต่อค่ะ สำหรับคำที่มีอนำยอนะคะออ่างนำยอยักษ์จะมีใช้อยู่เพียงแค่4คำเท่านั้นนะคะ คือคำว่า อย่า อยอาหยาไม้เอกอย่า คำว่าอยู่ อยอูอยู่ไม้เอกอยู่ คำว่าอย่าง อยอางอหยาง หยางเอกอย่าง และคำว่าอยาก อยอากออยาก เด็กๆไปดูตัวอย่างคำที่มีอนำยอ4คำนะคะ ว่าใช้อย่างไรบ้าง สำหรับคำที่1คำว่าอย่านะคะ เป็นการห้ามไม่ให้ทำ ยกตัวอย่างคำเช่น คุณครูบอกว่าอย่าส่งเสียงดัง คำที่2ค่ะ คำว่าอยู่ คำว่าอยู่เป็นการบอกสถานที่ตำแหน่งนะคะ ยกตัวอย่างประโยคเช่นคำว่า ฉันนั่งเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน คำที่3ค่ะ อยอางอหยาง หยางเอกอย่าง ยกตัวอย่างประโยคการใช้คำว่าอย่าง เช่น เด็กๆตกแต่งผลงานอย่างสวยงาม พ่อแม่เป็นแบบอย่างที่ดีของลูก เขามีของเล่นหลายอย่าง และคำสุดท้ายคำว่าอยาก อยอากออยาก ยกตัวอย่างประโยคเช่น น้องอยากได้ตุ๊กตา ฉันอยากไปเที่ยวทะเล เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะเด็กๆ เด็กๆสามารถ ฝึกอ่านคำหอนำและอนำยอให้คล่องๆนะคะ ถ้าอยากเก่งเด็กๆต้องฝึกทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมค่ะสำหรับวันนี้เด็กๆตั้งใจเรียนดีมากนะคะ คุณนิดขอชมเชย เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆตั้งใจเรียนดีมาก ขอให้เด็กๆตั้งใจเรียนแบบนี้ทุกวันนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปวิดีโอการสอนของครูนิดให้เข้าใจ ย้ำว่าดูทุกครั้งนะคะ และทำความเข้าใจ และไปทำแบบฝึกหัดด้วยความตั้งใจ วันนี้ครูนิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ